ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดระนองนะครับนี่ผมสั่งยำสามกรอบมาปลาต้มเผือกนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นแป๊ะก๊วยพริกเกลือนะครับ ตัวนี้เป็นเต้าหู้ผัดพริกเกลือนะ ผักกูดก็เป็นผักทางใต้นะครับ อันนี้เอามา ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทานมื้อค่ำที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เวลาผมมาระนองเนี่ยมักจะทานร้านนี้ครับ ก็คือร้านอาหารฟาร์มเฮาส์ครับ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านฟาร์มเฮาส์จังหวัดระนองนะครับ ตอนนี้อาหารของผมก็มาแล้วครับ ก็วันนี้เนื่องจากเป็นมื้อค่ำนะครับ ก็ไม่อยากทานเยอะมาก ก็สั่งอาหารเมนูเบาๆนะครับ ก็ตัวเมนูแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ปลาต้มเผือกนะครับ เดี๋ยวผมชิมปลาต้มเผือกดูหน่อยรสชาติเป็นไงบ้าง นี่เป็นเนื้อปลาต้มเผือกนะเดี๋ยวต้องมีน้ำหน่อย กินแล้วนะครับ เนื้อปลาก็เอาไปทอดก่อนนะครับ แล้วก็ เอามาต้มเผือกก็หอมมากเลย ก็เมนูนี้ใช้ได้ เดี๋ยวผมลองชิม ตัวเผือกดูนะครับ ว่านุ่มหรือเปล่า เนี่ยครับ เผือก นี่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เผือกก็ค่อนข้างข้างนอกค่อนข้างนุ่มแต่ว่าข้างในก็หนึบๆอยู่นะครับ แต่ว่ากำลังพอดีนะผมว่า โอเค เมนูนี้ผ่านเลย เมนูต่อไปนะครับ นี่ผมสั่งยำสามกรอบมา ต้องลองชิมดูหน่อย นี่กระเพาะปลา โอ้ น่าทานมากเลย เอาเนื้อกุ้งด้วย นี่ครับยำสามกรอบชิมแล้วนะครับ เดี๋ยว ลองชิมน้ำมันนิดนึง รู้สึกว่า เป็นกับ โอเค ก็คือต้องคลุกน้ำเข้าไปหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ผมชิมครั้งแรกไม่เปรี้ยวเนาะ แต่ว่าน้ำอยู่ข้างล่างนะ อาจจะไม่ทั่วแต่ว่าโอเค ก็ เปรี้ยวเผ็ดเค็มกำลังดีครับใช้ได้ผ่าน เมนูนี้ใช้ได้ครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นแป๊ะก๊วยพริกเกลือนะครับ ตัวแปะก๊วยเนี่ยเอาไปผัดกับพริกเกลือนะ แล้วก็ส่วนข้างนอกเนี่ยเหมือนรังนกเลย ตัวนี้ทำจากเส้นทาโร่ก็ตัวนี้นะครับ ชิมดูนะ เส้นทาโร่ข้างนอกก็กรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมขอชิมแปะก๊วยเนาะ นี่แปะก๊วยนะครับ ชิมนะครับ แปะก๊วยก็หนึบๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็ ออกจะออกแห้งๆนะครับ แล้วก็ มีความเผ็ดไม่มากนะ เห็นแดงๆอย่างเงี้ย แต่เผ็ดไม่มากก็กินแก้มได้ครับ ทานเล่นๆ โอเค ก็เหมาะเป็นอาหารทานเล่นครับ เมนูนี้ เมนูต่อไปนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นเต้าหู้ผัดพริกเกลือนะ นี่ ชิมดู ผมชิมเลยแล้วกัน นี่ ก็หอมดีนะครับ ลองชิมแล้วนะครับ ผมว่าจืดไปหน่อย ตัวนี้ บอกผัดพริกเกลือแต่น่าจะเค็มมากกว่านี้นะครับ อาจจะต้องใส่เกลือเพิ่มนิดนึงครับ เมนูต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นผักกูดนะครับ ผักกูดก็เป็นผักทางใต้นะครับ อันนี้เอามาผัดกับน้ำมันหอย เดี๋ยวผมจะชิมแล้วนะครับ โอ้คำใหญ่จังเลย <laughs> ตักคำแบบ เต็มๆไปเลย นะ นี่ โอเค ชิมนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ผักกูดก็อ่อนนะครับ แล้วก็ผัดกำลังดีเลยครับกรอบแล้วก็เค็มไม่มากนะครับ ก็ถือว่าเมนูนี้ผ่านนะครับ ยังไงก็ผมขอตัวทานต่อนะครับ นี่กินกินไปนะ ผมเพิ่งเห็นนะ ว่ามันมีน้ำจิ้มตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ เป็นน้ำจิ้มของเต้าหู้นะครับ เนี่ย ต้องเอาจิ้มกับน้ำจิ้มตัวนี้นะชิมอีกทีนะครับ อร่อยก็โอเค ผ่านครับเมนูนี้
ก็มาแล้วนะครับ ตามเมนูที่สั่งไปนะครับ รวมทั้งหมดก็ 586 บาทครับ